สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับเพนอีกแล้วนะคะ ในช่อง KT_Paintz ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเพนก็แค่แวะมารีวิวนะคะแต่แดงเป็นอันนี้นะคะ เป็นกล่องของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ เป็นรูปดวงดาวนะคะสำหรับใครที่อยากให้ของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ แต่ว่าเป็นของขวัญที่มันอาจจะไม่ได้มีเอกลักษณ์เป็นคริสต์มาสเป็นเช่นลูกอมธรรมดาหรือคุกกี้ที่มันเป็นห่อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเพนให้ดู เป็นแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นคุกกี้ที่เขาไม่ได้มีลวดลายคริสต์มาสเนาะเราก็สามารถที่จะเอามาใส่ในกล่องแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเพนจะให้ดูนะคะว่ากล่องนี้มันเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้นะคะจะมีสองแบบนะคะ ทุกคนมีแบบเราสามารถใส่ห่วงห้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถถือแบบนี้นะ หรือว่าแบบนี้นะคะ ถ้าเราแบบอยากให้แบบอย่างนี้เลย นี่เธอเราเอาของขวัญมาให้นะคะ ไม่ต้องใส่เป็นสายคล้องแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเพนจะให้ดูนะคะว่าเวลาที่เขาส่งมานะคะ มันจะเป็นอ่าแบบนี้มานะคะ ทุกคนเป็นกระดาษแบบนี้นะคะไม่เขาไม่ได้ประกอบมาให้นะ เราต้องมาประกอบเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีอ่าหลายลายให้เราเลือกเลย แต่มีข้อเสียนิดนึงนะคะ อันนี้ที่เพนรู้สึกนะคะ คือเพน <laughs> สั่งไปหลายลายมาก แต่ว่าไม่ใช่ลายซ้ำกันเลยนะคะ แต่เขาเหมือนสุ่มลายมาให้อะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าสำหรับใครที่จะตัดสินใจซื้อแล้วอยากได้ลายตรงเป๊ะๆเนี่ย อาจจะเป็นข้อเสียของร้านนี้นิดนึงนะคะ แต่เพนรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะ ด้วยราคาที่มันกล่องละประมาณ สามสี่ บาท มันไม่ได้แพงมาก แล้วก็ลวดลายอ่ะมันยังอยู่ในธีมที่เป็นอ่าวันคริสต์มาสอยู่นะคะ เพนก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็โอเคแหละ แต่สำหรับใครที่ติดเรื่องลายแบบต้องเป๊ะนะ อันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนดูลายมันก็มีแบบหลากหลายเนาะ น่ารักที่เขาส่งมาให้ เดี๋ยวเพนจะลองประกอบให้ทุกคนดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะอ่าประกอบตัวกล่องเนาะเขาจะมีสายแบบนี้มานะคะ เป็นริบบิ้นแบบนี้ เราก็ต้องเอาริบบิ้นเนี่ย มาขมวดปมก่อนนะคะ ทุกคน เพื่อให้มันเป็นสายคล้องเนาะ อันนี้เขาก็ไม่ได้บอกนะ เพชรลองทำเอง นี่ ปึ๊บ ขมวดแบบนี้นะคะ แล้วก็ผูกปึ๊บ ให้มันแบบมีปมอยู่ตรงข้างล่างแบบเนี้ย เพื่อที่เวลาเราเสียบเข้าไปในกล่องแล้วกล่องมันล็อกปุ๊บอะมันก็จะพอดีนะคะ ทุกคน นี่เราได้ห่วงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกล่องกันค่ะ กล่องนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เวลาเราได้มาเป็นเรียบๆแบบนี้เนาะ นี่ มันจะมีรอยที่เป็นอ่า อย่างนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ มันจะเป็นรอยแบบเหมือนเขาทำรอยปะไว้ให้อ่ะ เออ เราต้องกรีดให้มันตามรอยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เอามีดกรีดนะคะ อย่างที่เพนบอกบางคลิปนะคะ คือกรีดตามรอยหมายถึงให้เราพับให้มันตามรอยนะ ถ้าเราพับไม่ดีอ่ะ มันจะแบบเป็นรอยหักเป็นรอยอะไรอย่างอื่นนะคะ อันนี้ อันนี้เพนกรีดมาแล้วเนาะคร่าวๆ แล้วเวลาประกอบนะคะ มันก็จะมีตัวล็อกเนาะ ทุกคนก็เอาด้านล็อกเอาไว้ข้างบนนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เสียบเข้าไปปึ๊บ โอ้ย นี่นะคะ เสียบล็อกอย่างนี้เนาะ ล็อกเห็นไหม ล็อกกัน มันก็ ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากมากแต่มันก็แอบต้องงานละเอียดนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะคะอันนี้ลองติดไปสองฝั่งนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นโค้งดาวละ ทีนี้นะคะเราอย่าลืมนะเดี๋ยวเราลืมแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งแกะอีกเดี๋ยวมันจะขาดได้นะคะแล้วก็เอาไอตัวห่วงเนี้ยนะคะสอดเข้าไปเรามองว่าด้านไหนคือด้านบนนะคะแล้วก็เอาห่วงอะสอดเข้าไปตรงนั้นปุ๊บนี่เป็นมุมแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ มันเปิดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราจะใส่ของเข้าไปนะคะเราก็ใส่ได้เลยนี่ ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะเป็นช่องเห็นไหมเราก็ใส่ของเข้าไป ตามจำนวนที่เราอยากใส่อยากจะใส่สองชิ้นสามชิ้นหลายชิ้นแล้วแต่นะคะแล้วเราก็ติดต่อนะคะให้มันครบ ทุกมุม ประกอบให้ดูกันไปเลยนะคะพยายามอ่า ดันตรงตัวล็อกมันให้เข้าไปลึกๆนะคะมันจะช่วยล็อกนะคะเพราะมันเหมือนออกแบบมาให้มันล็อกกันนะคะ นี่นะคะเพียงเท่านี้นะคะเมื่อกี้ใส่คุกกี้ไปหลายอันอยู่นะเนี่ยรับน้ำหนักได้อะไรได้นะคะก็สามารถที่จะเอาไปให้ของขวัญแบบเพื่อนหรือว่าอ่าคนรอบบ้านคนข้างบ้านแล้วมันดูน่ารักมากค่ะทุกคนดูสิ มันก็มีแบบ กิมมิคของความเป็นคริสต์มาสนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังหากล่องของขวัญใส่ของวันคริสต์มาสอยู่นะคะก็สามารถไปซื้อตามลิงก์ที่เพนแปะได้เลยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในรีวิวหน้านะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย